โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ตามคำบอกที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่าถ้าถึง 600 วิวก็จะอัพคลิปรีวิว map โดยที่ไม่ต้องรอถึงวันพฤหัสบดีนะครับผมถ้าถามว่าเอ้ยถ้าทำก่อนแบบนี้แล้ววันพฤหัสจะทำอีกหรือเปล่าก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมแค่เอาง่ายๆคือทำเพิ่มมา1คลิปตามที่พูดเฉยๆก็จะไม่ขออะไรอีกแหละเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เข้าใจเปล่ามันขี้เกียจเอาง่ายๆ Login Strike Reward อ่านถูกปะเนี่ยอ่านได้ไหมอ๋อลืมบอกไป map อะไรวะ ก็ตามที่เห็นใน ข้างหน้านี้เลยนะครับผม map ชื่อว่า Tower Defense Simulator นะครับผม map Tower Defense เนาะน่าจะมีอะไรที่ดีๆหน่อยไหมอันนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันหอคอยป้องกันฐานของเรา เป็นทหารนะทหารตำรวจพวกนี้นี่ก็กระเป๋า part ต่างๆ เรามี coin อยู่ที่50เหรียญจากการ login ของเราแล้วก็มี game pass ที่ราคาเอาเรื่องอยู่ emote ว้าวท่าเต้นต่างๆ Epic Backflip อย่างเจ๋ง แล้วก็มี skin ของตัวละครของเรานะครับที่ร้านค้าโอ้ราคาเอาเรื่องอีกแล้ว 50,000โอ้กล่องพรีเมียมนี่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ login จะมีอยู่1กล่องนะครับประมาณ วันที่7หรือเปล่าหาหอคอยที่ต้องเล่นไม่เจอนั่นเนี่ย ตรงไหนวะอันนี้เหรอเฮ้ยใช่ใช่นี่แหละ easy นะโหมดง่ายนะเนี่ยโอเคหลังจากที่เราเข้ามาในไอ้เมื่อกี้ก็จะเจอบอสเหรอบอสแบบเหรอเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้นี้เงินที่เราสามารถ อัญเชิญทหารของเราออกมา500แล้วก็จะมีลูกศรเอ้ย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 วางตรงไหนวะ นี่ตัว R rotate การหมุนตัว R หมุน ใช่ คลิกซ้ายวางโอเคเดี๋ยว กดวางปุ๊บ อัปเกรด faster reload กระสุนได้เร็วขึ้นใช้50อัพปุ๊บโอ้กระจอกกัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้อ่ะ อ้าว อ๋อยังไม่พอ cooldown 1.5 ถึง 1.2 ถ้า อัพ reload นะ โอเคอัพไป อ๋อนี่ไง อ๋ออันนี้เป็น cooldown รีกระสุนอันนี้ damage เหรอใช่ไหมโหไอ้เป้านี่คืออะไรเดี๋ยวนะเป้าคือระยะหรือเปล่าถ้าใช่อันนี้ก็ต้องเยอะกว่าอ่ะจริงด้วย น่าจะ ระยะไปยิงมันที่เนี่ย ยิงมันไปเพื่อนไม่ช่วยเลยดูดิ เกินไป เอาตายตายชัวร์เอาชิบหายแล้ว ตัวนี้ damage อยู่ที่ 4-6 ถือว่าเยี่ยม โอเคได้โบนัสมา 290รออัปเกรด sniper อยู่ที่ 150 โอเคอัพไป อ้าว มาช่วยเราเพื่อน โอเค ดีดีทำดีทำดีไปเลยเราสามารถอัปเกรดให้เพื่อนได้ปะ
Nope.
ไม่ได้วะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูทหารธรรมดาอัปเกรดตันวะ ปึ๊บอ้าว800โอ้โหเกินไปตัวใหญ่ซะแล้วตอนนี้เลือดอยู่ที่160ทหารของเรา sniper ยิงอยู่ที่6เฮ้ยระยะไกลจัดเลยดูดิ เอาละ เฮ้ยไม่ตายเลยเฮ้ยไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ย ทำจริง ตายแล้ว เนี่ย เอ้ยหนักอยู่หนักอยู่หนักเอาเรื่องเลย เออมันกี่ wave วะเนี่ยมันจะจบเป็นไหมเนี่ย หรือว่ามันเอา survival เอาชีวิตรอดก็จนกว่าจะ แพ้เลยดีกว่า ชิบหายแล้ว โอเคไม่เป็นไร Space OP อยู่ที่ 4,500 ถือว่าเอาเรื่อง ใครวะเนี่ย Necromancer ชิบหายแล้วมันอัญเชิญโครงกระดูกมา โอ้เพื่อนเราก็ มีดีอยู่เพื่อนเราตึงอยู่ นี่ไงโอ้1,000แล้วได้1,000 1,000แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่ได้ อัปเกรดครับอัปเกรดคน sniper เรา damage เราต้องเยอะ ตัวอะไรวะเนี่ย Speedy Ward บอสเคลื่อนที่เร็วซะด้วย เอาหนักซะด้วยตัวนี้ ไอ้ไม่ทัน เรียบร้อยฮะ แพ้นะเนี่ยแพ้หรือเปล่า GG แล้วเพื่อนเพื่อน GG แล้ว ตุ้มเรียบร้อย Survival อยู่ที่ 13 นาทีแล้วก็ 53 วินาที ได้เงินมา 53 แล้วก็ XP มา 52อ๋อ นี่ไงตรงเล่นน่ะเราก็เดินไปนู่น นี่ไง กดตัว E ตัวนี้ สามารถเลือกที่จะ Duo Trio หรือ Quad ก็ได้ไป 2 คน 3 คนแล้วก็ 4 คน นะครับผมถ้าใครพาเพื่อนมาก็มาตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่อยากไปกด ตรงนั้นน่ะ เราก็มา ตรงนี้ก็ได้ มันจะมีโหมดอยู่ อันนี้โหมด Insane เหรอ ยากสุดอะโหมด Easy อันนี้ง่าย แต่ว่าอยากจะรู้ว่าสุ่มตัวละครอยู่ที่ไหนอะอ๋อ มันไม่ได้สุ่ม มันซื้อ ไม่ได้สุ่ม ไม่ได้สุ่มโอเคถือว่าดี โอเค จะมีตัวที่เหมือนเพื่อนของเราที่เขามาช่วยเราเป็นตัวนี้ โอ้ย400 Robux เพื่อนเราเติม ใช่ เพื่อนเราเติม แล้วก็ตัวนี้ 2,500 เออ จะมีตัว Gatling ตัวนี้ อยู่ที่ 2,000 เพื่อนก็เอาเรื่องอยู่ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ปืนไฟหรือเปล่า ใช่ อันนี้ปืนไฟไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีกันตัวนี้โอ้โห5,000เนี่ยตัวของเพื่อนที่ช่วยเราตอน เกมในเกมนั่นน่ะ อีกสักรอบปะ อีกสักรอบโอ้ใครวะเนี่ย ผู้เล่นเริ่มต้นเหมือนเราด้วยเวล7เอง แล้วก็มีทหารเพิ่มมาสองคนโอ้ โหวตเหรอใช่โหวตปะ โหวต for a map สวัสดี นี้แล้วกัน ได้เลยเพื่อน ได้เลย ก็มาเราดูว่าใคร ดวงดีกว่ากันความยาก อันนี้ปกติ อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เอานี้ไปก่อนเลยหยอกเล่นเพื่อนหยอกเล่นเลยเอาละ วางตัว ตัวไหนคุ้มกว่าวะ ตรงนี้แล้วก็ ตัวนี้โอเค เอาละ ถึงเวลเท่าไหร่วะไอถึงเว็บที่เท่าไหร่13ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ13อุ้ยชิบหายละ ตายไหมตายเลย ตายอยู่ เดี๋ยวเราเอา sniper มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ใกล้ๆอ่ะแล้วกัน แถวนี้ นี่ได้ปะ อ่ะได้อยู่เอ้ยไฮเดน ไม่เหมือนเดิม น่าจะเป็นเพราะ map ด้วยแหละโอ้ไม่ยิงด้วย เอ้า ทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวช่างมัน ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายเดี๋ยวก่อน เอ้ยทำไมไฮเดนโลยิงไม่ได้อะเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว sniper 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 อยู่ ที่เดียวกันเลยโอ้โห5 คนผู้บัญชาการไม่ถูกใจสิ่งนี้โอ้โห Necromancer ทำไมมัน เอาเรื่องยังวะ อัปเกรด sniper ด่วนๆ โอ๊ยกดผิดชิบหายโอเคน่าจะ ดีแล้วแหละ ดีแล้วมั้ง โอ้อยู่นี่ slow boss มา3ตัวแล้วก็ มี Necromancer มา1ตัวแล้วก็มี hidden boss โอ้โห แต่เลือดเยอะด้วยว่ะ450เราคิดว่าน่าจะ ไม่สามารถที่จะปกป้องเว็บนี้ได้เรา น่าจะพ่ายแพ้ในเว็บนี้ เอาละมีเงินเท่าไหร่ใส่ให้หมดหมดแล้ว ไม่นะ เรียบร้อยแพ้ ก็ในด่านนี้เราสามารถอยู่รอดได้9นาที16วินาทีแล้วก็อยู่ที่เว็บที่21ดูเหมือนจะเร็วกว่ารอบเมื่อกี้แต่ว่าได้เงินแล้วก็ XP เท่าเดิม ใช่53แล้วก็52เท่าเดิมเราจะมาดูว่า ร้านค้าที่เราสามารถซื้อเนี่ยมันใช้ต่ำสุดเท่าไหร่ตัวนี้150เราสามารถซื้อได้แล้วเป็นตัวเพนบอลมันจะฆ่าใครได้วะเนี่ยเพนบอลแต่มันก็เจ็บอยู่เลยใส่ล่ะอ๋อมันใส่ไงวะ กดใช้ equip ใช้เราเล่นไหมไม่ครับผมเพราะว่าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมว่าสำหรับแมปนี้นะครับผม ภาพก็ใช้ได้แต่ว่ามันขาวไปมันสว่างไปแมปแนวนี้น่าจะผมน่าจะเคยเล่นอยู่นะชื่อแมปอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นอนิเมะไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าเคยเล่นแมปประมาณนี้อยู่ เป็นอนิเมะมาป้องกันหอคอยเหมือนกันก็ในแมปนี้ถือว่าสนุกอยู่พอควรนะครับผมสำหรับการที่เราต้องมาอัปเกรดตัวละครเอามาวางแผนให้ดีที่ป้องกันหอคอยของเราแต่ว่าจะเล่นอีกไหมก็ไม่ ไม่เล่นเพราะว่าเราจะหาแมปที่สนุกมาให้ชมกันไม่บางแมปก็ไม่สนุกดีกว่าก็เพราะว่าเราจะหาแมปไปเรื่อยๆแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันสำหรับแบบนี้นะครับผมให้ความสนุกอยู่ที่ 8 แล้วก็ให้ภาพสวยอยู่ที่ให้9ไปเลยนะครับผม หักคะแนนโอโม่ไปนิดนึง ครับมันสว่างเกินไปแล้วก็ให้คะแนนของเกมพาร์ทอยู่ที่5แล้วกันมันแบบเยอะเยอะเกินอ่ะ400 Robux เกินไปแต่ละอย่างดูดิ ดูนะ เนี่ย400 200 1,500มี 4,000 ก็มี แล้วก็ให้ความเพลินนะเพลินเนี่ยไม่เพลินไม่มันก็เพลินนี่หว่า เพราะว่ามันต้องจดจ่ออยู่ในเกมมันเพลินใช่มันเพลิน ความเพลินนี่ให้8ใช่มันเพลินอยู่ เพราะว่าหายเวลาเนี่ยหายไปเลยเราจะข้ามเวลาได้ถ้าเล่นเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่ขออะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนครั้งก่อนขอ600วิว มันก็600เลยวันแรกเลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวชิบหายเลยก็เป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคไปละ